พุทธสถานศาลหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์ แหล่งผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ ประชาชนมากมีน้ำใจ งามล้ำผ้าไหมเสือเตย คำขวัญอำเภอสำโรงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันใจทิพย์ภาษีผลนะคะในอำเภอสำโรงค่ะนะคะเอาวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการบริหารจัดการขยะค่ะ
ธนาคารขยะบ้านโพนงาม หมู่ที่ 7 องค์การบริหารส่วนตำบลโนนกะเล็น อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับคัดเลือกให้เป็นธนาคารขยะต้นแบบ ระดับอำเภอสำโรง มีสมาชิกทั้งหมด 22 ครัวเรือน มีการรับซื้อขยะเดือนละ 1 ครั้ง ซึ่งธนาคารขยะบ้านโพนงาม มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานหลัก โดยนางใจทิพย์ ภาษีผล นายอำเภอสำโรง นายณัฐพล นันทบุตร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนกะเล็น หลังจากที่มีการคัดเลือกธนาคารขยะระดับอำเภอแล้ว คณะทำงานได้มีการอบรมให้ความรู้แก่ประชาชน และสร้างแรงจูงใจให้กับประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะ และนำขยะรีไซเคิลที่สามารถขายได้ มาขายให้กับกองทุน ซึ่งประโยชน์ที่ประชาชน หรือสมาชิกได้รับคือ ช่วยลดปริมาณขยะในชุมชน ชุมชนเข้มแข็ง เป็นชุมชนสะอาดน่าอยู่ ลดปัญหามลพิษด้านสิ่งแวดล้อม อีกทั้งประชาชนยังมีรายได้จากการขายขยะ และเพิ่มรายได้จากการขายขยะรีไซเคิลนั่นเองครับ
เรามาดู ทีมงานนะคะของธนาคารขยะนะคะ ส่วนนี้เป็นส่วนของสวัสดีค่ะ ส่วนนี้เป็นส่วนของ
อันนี้เป็นรับซื้อค่ะ
ส่วนรับซื้อ
รับซื้อราคา
เราทำหน้าที่อะไรบ้างคะในส่วนของการรับซื้อราคา
ก็จะมี เขียนรายการค่ะ แล้วก็ชั่งน้ำหนัก
เขียนรายการ
รับสมัครสมาชิกใหม่เพิ่มด้วย
รับสมัครสมาชิกด้วยนะคะ โดยจะมีสมุด คู่ฝากนะคะ สมุดคู่ฝากนะคะของคนที่นำขยะ
มาขายค่ะ
นะคะนำขยะมาขายให้กับพื้นที่นะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าธนาคารขยะนอกเหนือจากการแยกขยะตั้งแต่ต้นทางแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะทำให้หมู่บ้านชุมชนนั้นสะอาดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เกิดสุขภาวะที่ดีนะคะ ในการอยู่ในหมู่บ้านชุมชน คุณยายเลยนะคะ คุณยายบุญศรีนะคะ คุณยายบุญศรีเนี่ยได้คัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางก็คือตั้งแต่ขยะในครัวเรือนนะคะ คุณยายก็คัดแยกขยะเปียกลงในถังขยะเปียกที่บ้าน แล้วก็สามารถที่จะคัดแยกขยะเหล่านี้ค่ะ เพื่อที่จะนำมาสร้างมูลค่าเป็นรายได้นะคะทำให้บ้านสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว คุณยายยังมีรายได้ติดกระเป๋าด้วยนะคะ ค่ะ